พระตำหนักทะเลชุบศรมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าพระที่นั่งเย็น หรือพระที่นั่งไกรสรสีหราช สันนิษฐานว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นณกลางเกาะทะเลชุบศร เพื่อใช้เป็นที่ประทับพักร้อน ทรงสำราญพระราชอิริยาบถในคราวเสด็จประพาสป่า และใช้เป็นสถานที่ต้อนรับพระราชอาคันตุกะจากประเทศฝรั่งเศส ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ตามบันทึกของชาวฝรั่งเศสกล่าวว่า พระที่นั่งแห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวางเป็นอย่างมาก เป็นที่ที่สามารถมองท้องฟ้าได้ทุกด้าน เหมาะสมสำหรับการจะติดตั้งเครื่องมือดาราศาสตร์ อ้างอิงตามประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงโปรดให้คณะบาทหลวงเจซูอิต ชาวฝรั่งเศสเข้าเฝ้า เพื่อติดตั้งกล้องโทรทัศน์ เพื่อทอดพระเนตรการเกิดจันทรุปราคา ณ ตำหนักทะเลชุบศรแห่งนี้ ต่อมาวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พร้อมคณะบาทหลวงเจซูอิต และขุนนางฝ่ายไทย ได้ร่วมกันสังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคา ซึ่งภาพเหตุการณ์ครั้งนั้น ได้มีจิตรกรชาวฝรั่งเศส บันทึกภาพวาดสีน้ำไว้ด้วย ปัจจุบันภาพนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติฝรั่งเศส นี่ถือเป็นการศึกษาด้านดาราศาสตร์สมัยใหม่ครั้งแรกในประเทศไทย ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้คงเหลือแต่ส่วนของกำแพงและผนังที่ปรากฏอยู่เท่านั้น จากหลักฐานที่เหลือ แต่ก่อนพระตำหนักทะเลชุบศรแห่งนี้ มีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวก่ออิฐถือปูนทรงสูง ในบริเวณพระที่นั่งมีอาคารก่ออิฐขนาดเล็กหลายหลังตั้งเรียงรายอยู่ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่พักทหารและโรงช้าง พระตำหนักทะเลชุบศรนับเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะถือเป็นสถานที่แห่งแรกของประเทศไทย ที่มีการศึกษาดาราศาสตร์ ซึ่งเป็นวิทยาการอันก้าวหน้าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอีกด้วย